I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last.
ถึงแล้วครับลานรักเต็นท์แค่เต็นท์แรกก็แย่แล้ว Touring Dome กางไม่เป็นไงงงเลยลืมไปลุยกันต่อเลยนี่บรรยากาศของเต็นท์เราครับสามหลังหลังที่สามยังไม่เกิดหลังแรกเกิดก็วุ่นชิบหายแบบนี้
เรามีให้แหละแต่เราไม่ให้เพราะเราจะใช้ของเรา มีขาอยู่
ไปพร้อมหาสแหมบล็อกมา โอเค คนเยอะมากครับที่นี่ ลานเขาเจริญรุ่งเรืองแล้วไง คนมันก็จะมากหน่อยนี่เราตอกสมอก่อนเลยอันดับแรก อึ๊บ หนึ่ง หลังแรกนะเนี่ย แต่หลังที่สองนี่ยังไม่เคยกางเลยด้วยเหมือนกันอีกโอ้หนักก็ไปอีก โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาดูกันอีกทีครับอันต่อไปครับ Crossdome สองเจ็ดศูนย์นี่หลอกแล้วมาจากแพ็กเกจของเอ่อ Thailandoutdoor ครับ ครั้งแรกเหมือนกันไป อือ อึ๊บ ครับแม่ ยากมั้ยเนี่ย อ๋อหน้ามาทางไหน อึ๊บชึบ อึ๊บ ขึ้นด้านหน้าบ้านได้แล้ว Crossdome สองเจ็ดศูนย์ เยี่ยม อันนี้เสาหน้าบ้านใช่ปะ โอ้ยสูงสูงนะยืนได้เลยนะเนี่ย มีกลางครั้งแรกนะครับสองเจ็ดศูนย์ รวมพลังช่วยกันนะดู
ปั๊มกันใหญ่
อ่า ไหนคือด้านหน้าก่อนอันดับแรก ด้านหน้าก็คือ
ด้านหน้ามีสัญลักษณ์ Coleman
Coleman ใช่ไหม
อ่านก็ Coleman
อ่าต้องอันที่มีมีมีเขาเรียกด้านแหลมด้านแหลม
นี่นี่นี่อันนี้ข้างหน้าหรือเปล่าไม่ใช่
ของเล็กมีด้านแหลมไหม
นี่อันนี้นี่ไงมีซิปสองอัน
เห็นนะ
เปิดแบบอย่างเงี้ย อันนู้นด้านแหลม
เอากันนะ
อันนู้นว่าเปิดได้ประตูเดียว
อ่ะขึ้นดูก่อนแล้วจะรู้
นี่เนี่ยเนี่ยซิปสอง
อ่าโอเค
ซิปสองอันนี้
ไป เยี่ยม ถูกต้วม อ้าวไม่ใช่ก็ผมถึงบอกผมผมที่บอกผมจะไม่รีบไงแต่นี้ถ่ายก็จะถ่ายด้วยแล้วก็ กลางก็ต้องกลางด้วยทุกคนช่วยช่วยกันขนาดนี้แล้ว เราจะช้าไม่ได้
ล็อกเลย
อ่าถูกต้องแจ่มถูกเลยเนี่ย
แป๊บนึงนะ
ใช่เลย มืออาชีพ อ่า แข่งกับเวลานะเดี๋ยวฝนตกนะ ตัวนี้เป็นโปรดีๆจาก Thailandoutdoor นะฮะ ก็คือเอา อีเวนตันโฟไปแลก โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปช่วยทีมงานโอเคแล้วแล้วก็เสร็จจนได้ Crossdome สองเจ็ดศูนย์ Touring Dome อันนี้อะไร เค ทู ดี Light เย้ แล้วก็หน้าบ้านของพวกเราชาวแก๊งสามหลัง ริมน้ำครับ ผมไม่ได้มานานลานรัก เยอะมากคนเยอะมากแก่งลานรักเดิมนะครับปัจจุบันก็คือลานรักแคมป์เนี่ย คนเป็นหมื่นนะ โอเค เห็นได้ความช่วยเหลือกันจากหลายภาคส่วนมากไม่ว่าจะเป็น ภรรยาผม พอใจ มินนี่ คุณแม่ น้องสาวน้องชายผมช่วยกันกลาง เอาไงมินย้ายที่ป่ะ จะกระยุบกระยุบเข้ามาป่ะ
เดี๋ยวจะมาตรงนี้
จะกระยุบกระยุบเข้ามา แต่จริงๆก็ไม่น่าเกลียดนะไม่น่าเกลียดนะเพราะเข้ามาพวกพี่จะรังเกียจ <laughs> หยอกหยอก โอเคเดี๋ยวจัดอันนี้ดีกว่าพื้นที่ส่วนกลางดีกว่าเราจะตั้งโต๊ะแล้วไปโอเค มานี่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 นี่คันนี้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  คันนี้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 
เดี๋ยวไม่พอคงไม่พอ
อ่า สนุกตอนตั้งลำบากตอนรื้อเลยด้วย ไปอีกไปอีกไปได้ปะ ทับแล้ว ไป เอ้ย โอเค โอเค โอเคอันนี้เป็นหน่วยซ่อมบำรุงตอนนี้เต็นท์เราพันกันเองแล้ว โอเคเดี๋ยวเราปรับพื้นที่ส่วนกลางกันต่อ กำลังติดตั้งเก้าอี้ ยายกับหลานเป็นการร่วมมือกันครั้งแรก คิดว่าหลานน่าจะพึ่งไม่ได้ดูทรงแล้ว ได้ไหมลูก ได้ไหมอ่ะ นี่ แวะมาดูบ้าน เค ทู บ้าง บ้านนี้ก็เสร็จแล้วอ่ะ สมอตัวสุดท้ายแล้วใช่ปะ เฮ้ย
ขอโทษพี่โจด้วยครับวันนี้แบบ
ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยแหละมือใหม่ก็อย่างเงี้ยแหละ นะเออนะนะฝึกฝืนนิดนึง ที่ใครอ่ะ นี่ จอมสร้างบ้าน นี่ปลูกเรือนให้คุณแม่กับ น้องสาวใช่ปะ เหนื่อยใช่ อันนี้เป็น Coleman ที่ เขาเรียกตะเกียง แอล อี ดี ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับใช้มาหลายปีแล้วนี่ใส่ระบบใส่ถ่านนะ ก็ วันนี้ทดลองทำหลายตัวแล้วเกินไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ Crossdome สองเจ็ดศูนย์ ที่เป็นแพ็กเกจของ Thailandoutdoor เอา Eventon โฟร์ ไปแลก เพิ่มตังค์อีก สามพันเก้าร้อย บาทนะครับเรา Eventon โฟร์ ได้ สองพัน นะ แล้วก็ กางตัว Touring Dome ให้คุณแม่กับน้องสาว ไม่ได้กางนานลืม งงๆนิดหน่อยนี่เสร็จแล้ว ปั๊บ นี่ สดใสครับก็เดี๋ยวก็ นั่งชิวๆกัน กางเต็นท์กันแค่จะบอกว่าลานรักแคมป์นะครับลานรักแคมป์คนเยอะมากสมัยก่อนมันชื่อว่าแก่งลานรักนะเมื่อหลายปีก่อนที่มาก็ เป็นจุดเริ่มต้นของลานนี้วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ คนน่าจะสักสองสามหมื่นคนได้นะดูนะ เยอะจริงๆ โอเคเดี๋ยวดู บรรยากาศการนั่งชิลไม่ได้ทำกับข้าวกินแล้วเดี๋ยวว่าจะทำเป็นพวกไอ หมูกระทะ เดี๋ยวแขวนกันตามนี้ โอเคพามาดู Crossdome ของเราหน่อย นี่หน้าบ้านนะครับหน้าบ้าน Crossdome หลังใหม่ของเราเข้าไปดูข้างในนิดนึง รอบนี้เป็นไงเฮ้ยรอบนี้ยืนได้เลยอ่ะ นี่เพื่อนๆ ผมยืนได้เลยนะ ถ้าเทียบกับ Eventon โฟร์ ตัวเก่าตัวเก่าเนี่ยเรายืนไม่ได้ตอนนี้เรายืนได้เหลือเลยเหลือที่เลยนี่ Crossdome เป็นการนอนครั้งแรก นะสำหรับ Crossdome สองเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นี่ เปิดซิงที่ลานรักแคมป์ ก็ถือว่า ใหญ่โตโรโหฐานกว้างใหญ่ แน่นอนทีเดียวครับ ระบบระบายอากาศเป็นไงเดี๋ยวดูนี่ ก็มี สามารถที่จะระบายอากาศได้สามารถเปิดซิปได้อะไรได้ วันนี้ก็น่าจะสู้ฝนได้เป็นอย่างดีครับ แต่ขอให้ไม่มีฝนนะ นี่บรรยากาศข้างหน้าเขาก็นั่งชิวๆกันนี้ ที่เหลือก็ลุ้นอากาศเย็นแล้วกัน นั่นนะ เรียบร้อย
เดี๋ยวเพิ่งเอาเอาเอาขวดโซดาที่เอาก่อนบัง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 ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าอะไรป่ะ
ตะบันเที่ยวเลยเลย สนุกสุขใจ ท้องฟ้ากว้างใหญ่เดินทางสุดไกล ช่วยมาติดตาม สนุกสุขใจ ท้องฟ้ากว้างใหญ่เดินทางสุดไกล ช่วยมาติดตาม ช่วยมาเข้าดู ช่วยมากดไลค์ช่วยมากดแชร์ ตะบันเที่ยวเลย เลย สนุกสุขใจ ท้องฟ้ากว้างใหญ่เดินทางสุดไกล
หลังจากที่วุ่นวายในการกางเต็นท์ทั้งสามหลังรวมถึง flysheet ตัวนี้นะครับเป็นพื้นที่ส่วนกลางแล้วก็มานั่งรออาหารกันเนื่องจากว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ลานรักแคมป์แห่งนี้ เต็มการให้บริการเต็มหมดเลยเพราะว่าคนเยอะมากคิดว่าประมาณกี่ล้านคนนะ
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านคนอยู่ที่หมูเด้งแต่อีก
หกสิบเก้า
หกสิบเก้าล้านคนอยู่ที่หมูเด้งนะครับอยู่ที่เขาเขียวแต่อีกสิบล้านคนอยู่ที่ลานรักแคมป์แห่งนี้นะฮะก็เลยทำให้ ไม่สามารถที่จะสั่งหมูกระทะได้ตอนนี้เราก็เลยรอ รอและก็รอนะครับก็ชิวๆกับบรรยากาศไปครับ นี่ สบายๆรอไปยาวๆฮะ บรรยากาศเริ่มเย็นแล้วดีเหมือนกันนะฮะข้างหลังเป็นน้ำนี่ไม่เห็นละมันมืดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ดูที นะจ๊ะ
เดี๋ยวเอาไปเอาออก
ไข่สี่ เออไข่สี่ก็พอ ก็เป็นสิบแล้วก็เหลือเหลือแล้วเพราะคืนนี้ก็ไม่กินแล้วนะ มีอะไรอีกอะ ขนมมีแล้วนะ
ไส้กรอกยังไม่ได้เลือก
เอาไส้กรอกมา
หาไส้กรอกไม่เจอ
อืม
ถั่วแล้ว มินิค็อกเทล
เอาไม่ใช่ไหมไข่ไส้กรอกจบ
เออ breakfast breakfast
ใครมีใครกินโกโก้ไหม แต่โน้ตมีกาแฟแล้วนะ มีใครมีใครกินอะไรแปลกๆไหมพวกชงร้อนๆอ่ะ หมดแล้วแหละ ถั่วแระอ่ะ อันนี้มินจะเอาถั่วแระอ่ะ ได้ความช่วยเหลือจากไอ้พอใจย่างมาเอ้าวกมาที่กล้อง
ก็เลยเห็นยายบอกมือมาบอกหาใคร
อะไร พอนะ
แต่เขายากเนี่ยเขาต้องใช้มือ
เดี๋ยวมาว่ะ ทุ่มยี่สิบแคมป์แบบไม่วุ่น ซื้อล้วนๆเงี้ยว
ยังยัง
ไม่วุ่นแต่รอนานคนเยอะ กินข้าวครับ
เฮ้ยถุงตะเกียบถุงขยะ
โอเค ไป อิ่มข้าวเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะไป สั่งเซเว่นไว้ครับ เราอยู่ลาน number สิบ นี่ ไม่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมนี่ลานเบอร์สิบนี่พื้นที่เต็นท์เราเนาะ คราวนี้ปัญหาคือว่าเซเว่นเนี่ยเข้ามาในนี้ไม่ได้ เราก็เลยต้อง เดินไป เดินไปรับของ ระหว่างที่เดินไปรับของเราก็มาเจออุ๊ย คุณแม่กับคุณน้อง
โทรศัพท์ไม่เอาไปให้หิ้วน้ำแข็งมา
อ๋อเหรอ
ฮะ เดี๋ยวเราเดินไป รับของเซเว่นกันนะครับ ลานสิบเนี่ยก็เดินไปพอสมควรเหมือนกันนะ แต่คิดว่าไม่ไกลมาก น่าจะไป นี่เราพามาดูกลางคืนนิดนึง ออกจากลานสิบเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บนี่ก็จะเจอ เพื่อนๆชาวแคมป์นะ ผมนับก้าวเนี่ยจากลานสิบ center ของลานสิบที่ที่ต้นไม้หมายเลขสิบเลยนะ ประมาณสามสิบสองก้าวเศษๆนี่แล้วเจอห้องน้ำ
พอแล้วค่ะ
นี่เจอห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชายตอนนี้เท่าที่ผมเห็นด้วยตาก็มีสามห้องนะ หญิงสามห้อง แต่ไกลๆลิบนู้นก็ยังมีอีกอีกชุดหนึ่งถ้าถ้าว่าไม่ไหวจริงๆนะฮะเกิดเผชิญหน้าความรุนแรง ในด้านการขับถ่ายก็เดี๋ยวว่ากัน นี่ก็โหเพื่อนๆเต็มเลย เดี๋ยวเราไปรับของกัน ตรงนี้ลานจอดก็เยอะอยู่ โหนี่คนเยอะจริงๆยอมใจเลยคือแบบ เยอะมาก แต่ก็โอเคครับไม่ได้มานานแล้วก็ ถือว่า ได้มา ซึมซับบรรยากาศ feel แคมป์ ปัญหาคือเราจะเดินไปถูกไหมเนี่ย ทางเข้าอยู่ไหน นี่ก็มีห้องน้ำอีกล็อตหนึ่ง ถ้าว่าไม่ไหวจริงๆโหตรงนั้นสวยมากครับไกลๆนั้นเป็นสะพาน ทางออกน่าจะไปทางนู้นป่ะ โอเคไม่ไกลทริปนี้ไม่ได้เตรียมตัวเรื่องอาหารเลยแต่ว่ารู้อยู่แล้วว่าที่เนี่ย เรื่องอาหารการกินเพียบนะครับเพราะนั้นก็เลย อุปกรณ์ในการทำต่างๆไม่ว่าจะเป็นตรงเตาอะไรเงี้ยมีเพียบอยู่แล้วที่เตรียมมานะเครื่องปรุงเครื่องทอดมาหมดเลยแต่พอถึงจริงๆก็ซื้อกินง่ายดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ สั่งเซเว่นว่า เอามาทานเป็นพวกขนมปังไส้กรอก แล้วก็ไข่ดาวอะไรเงี้ยง่ายๆตอนเช้าพอแบบง่ายๆเลยง่ายๆเลยทำน้อยๆเลย ก็จะได้ไม่วุ่นวายนะครับ ก็จะได้ไม่เหนื่อยด้วยอะไรเงี้ย ก็ ถ้าสมมุติว่า มีเวลาก็อยากจะเตรียมตัวนะเนี่ย พักหลังอะตะบันเที่ยวก็ฉุกเฉินตลอด โอเค เดี๋ยวไปรอเซเว่นกัน ตามนี้ครับ สงสัยจะมาแล้วนี่นั่นไงเจอแล้ว เฮ้ย เซเว่นอยู่ไกล สั่งต้องตั้งสติสั่งแล้วเอาให้ครบ นู่นนู่นเซเว่นมาแล้วไป ทุกคนมีมอเตอร์ไซค์หมดยกเว้นเรา มาเลย
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
มีอะไรกินแล้วพรุ่งนี้ ได้นะครับไส้กรอกสองขนมปังหนึ่งนะฮะแล้วก็มีไวตามิล อะไรอีกอะหมดแล้วเหรอแค่นี้ ไข่อีกสี่ฟอง ก็ เซเว่นเขามาทีเดียวครับ สี่ห้าเจ้าอะเต็มกระบะมาเลย โอเคเดี๋ยวเราก็ไปนั่งชิวๆละ ก่อนที่จะเข้าไปดูบรรยากาศในเต็นท์ตอนนอนอีกสักครั้งหนึ่ง ว่าเต็นท์ใหม่ของเราเป็นเช่นไรในภาคกลางคืนครับนะจ๊ะ อ่ะมา
อ่าอ่า
เอออ่ะ
อ่าอ่า
แล้วแหนมเดิมไหมเนี่ย
อันนี้นี่เอาตรงนี้จาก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 ตรงนี้อ่าแล้วคุณหยิบไป
อ่ะ
แล้วก็จะตามกล้อง ครับ
กินแปลกดีเว้ย
อะไรต่อ
อ่ะ
หลาบ
ลาบอ่ะชีโต๊ดกับลาบ
นี่คือรายการครัวคุณหงอยนะครับ
อร่อยดีนะเมื่อกี้กินแล้ว
คอนเซปต์นี่อันนี้เคยกินแล้วเหรอ หรือครั้งแรก
หนูชอบชอบ ชอบกินอะไรใส่ๆ
อ่า
ไปๆมั่วๆอย่างเงี้ยมันอร่อยดี <laughs> ต้องกินให้ดูได้ปะ
โอเคที่ไม่แตกไม่แจกทีวีสีไงนี่
เขาเขาเขาแบบ อะไรก็เขาก็จับมารวมกันแล้วเขาก็กินได้
อ่าก็โอเคนะโอเคนะ อร่อยจริงเหรอ
แบ่งด้วย
เอ้ยแปลกมากอ่ะ ว่าไออาร์ตไออาร์ตน้องโน้ตอ่ะแปลกสุดแล้วนะข้าวกับฮานามิ แล้วมันกินอร่อยมากบอกอ้าวฮานามิมันก็มีกุ้งอะไรเงี้ย
แปลก ไม่ใช่เขาเป็นกลิ่นเฉยๆนะ
โอ้โหแปลกประหลาดเลย
เปิดกระเป๋าดู เปิดกระเป๋าดูเจอ
พอไหม
ชาร์จแบตก่อน แล้ว
พอไหมเนี่ย
พอหนูพอ
โอเค ซื้อ เตรียมนอนได้แล้วนะคะสองสาวเดี๋ยวตามเข้าไปค่ะเดี๋ยวจัดพื้นที่ข้างหน้าอีกสักนิดนึง แสงสว่างสวยงามสดใส โอ้ย โอเคได้เวลานอนจริงๆแล้ว เกือบไม่ได้นอน หาไมโครโฟนไม่เจอ โอ้นี่บรรยากาศในห้องของเรา มืดๆเลย ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> นี่เลยโอเค ชมบรรยากาศในห้องหน่อยนี่ห้องนอนเราเตรียมนอนแล้ว นะจ๊ะบนมีพัดลมด้วยนะ บน พื้นที่ก็ สูสีกับเอเวตันโฟขอรีวิวภาคกลางคืนนิดนึง นะครับสูสีพื้นที่สูสี โอเค เดี๋ยวก็ good night แล้วกันนะครับแล้วเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้เลย เฮ้ยเครียดเลย หลับฝันดีครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ good night โอเคครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้า มาตรวจตราเต็นท์หน่อยครับสำหรับการกางเต็นท์ เขาเรียกว่าครั้งแรกของ Crossdome สองเจ็ดศูนย์ ยู วี Pro ตัวนี้เลยนะครับ ก็น้ำค้างเพียบเลยนี่ เราเปลี่ยนจากเจ้ากระดองเต่ายักษ์นะครับ Eventon โฟร์ มาเป็น Crossdome สองเจ็ดศูนย์ ภายนอกก็ ด้วยความใหม่ ก็สู้กับ น้ำต่างๆนี้ได้เป็นอย่างดี นี่คือภายนอกของ Crossdome อันนี้ก็อีกหลังหนึ่งกลางครั้งที่สาม Touring Dome แอล เอ็กซ์ เต่าจิ๋ว ตัวนี้ก็เหมาะกับการเดินทางแบบสองคน หรืออาจจะเป็นการ ขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไซส์กำลังดี ทั้งสองหลังของเรา และหนึ่งหลังของน้องชายครับ เค ทู ตัวนี้ก็สายลุย ดีไลท์ครับ นี่คือหลังที่สาม บรรยากาศ เต็นท์ส่วนกลางเรา เละเลยเพราะว่าเจ้าตัว tarp ตัวนี้ หัวโดนไม่ได้แล้วเนี่ย หัวโดนไม่ได้เปียกหมดแล้ว อันนี้อายุงานนานแล้วเจ็ดปีทั้งนี้หกเจ็ดปีเนี่ย น้ำค้างแรงมากครับก็น่าจะไม่ไหวแล้วหยดแล้วเนี่ยมีหยดแล้วเนี่ย สี่โฟซันเชด ก็ตามสภาพครับแล้วก็นี่บรรยากาศ ยามเช้า นี่โอ้โหเห็นน้ำตกด้วย แล้วทานน้ำใส น้ำสวยใสอยู่ บรรยากาศเดี๋ยวพาไปดู ชุมนุมเต็นท์หน่อย นี่ครับ เช้าเช้าอย่างนี้ ประมาณนี้เลยเช้าเช้านี้เลย โอ้หาที่ที่นอนยากมากแล้วก็ ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ที่เรามาก็เต็มหมดแต่ตอนนี้ตรงนี้ว่างแล้วเพราะเมื่อวานเนี่ยเขา เขาน่าจะมาค้างได้คืนหนึ่งแล้วเขาออกเมื่อวานแต่ออกเช้าเนี่ยออกเย็น แล้วเราก็เลยโชคดีว่าเราก็เลยได้ที่นอน ที่ดีมากที่หนึ่งที่ ลานสิบนะครับนี่รถของเรา ยามเช้าเป็นอย่างนี้ ที่เห็นไกลๆนู้นก็เป็นลานโซนบนนะฮะที่เราโหเคยมานานมากแล้วน่าจะครั้งแรกๆตั้งแต่ ที่นี่ยังไม่ เกรียงไกรโด่งดังเท่านี้มาก่อนเลยนะครับ พาดูบรรยากาศนิดนึงนะบรรยากาศนิดนึง ให้เห็นหน่อยว่าชาวเต็นท์ มีความแออัดหนาแน่นขนาดไหน นี่ฝั่งนี้ลานนี้ลานสิบก็มีประมาณนี้ มีโซนข้างบนอีกนะครับ โอเค โอ้โหเตะบอลได้เลยหลังจากที่ตอนแรกแทบจะไม่มีที่ด้วยซ้ำ นี่แหละก็เป็นมุมมองของ เต็นท์ของพวกเรา สามหลัง เจ็ดชีวิต แจ่มเลยครับ เอาละนี่ลานเบอร์สิบ ติดน้ำด้วยความบังเอิญ นี่เลย Crossdome อืมของมันดูดีจังเลยอ่ะ ข้าวผัดมีไส้กรอกด้วยนะ ก็หนูรอกันแน่ มันจะมาทำพร้อมกันอย่างนี้ไม่ได้หรอก แล้วปกติ
เข้าใจเขากินหมดแล้วลูก
ไม่ตื่นนะ
ตรงแล้ว
อุ้ยแดดเข้าแล้วแดดเข้าแล้ว หลังจากทานอาหารเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ เตรียม ที่จะเก็บเต็นท์นะครับนี่ลูกค้าคนสุดท้ายคือลูกสาวเราก็ ลุกออกไปแล้ว เดี๋ยวเราเก็บเต็นท์ตัวเล็กก่อน ให้มันหล่นพื้นเลย อุ้ยเป็นไรโอเค ว้าว โอเค ไอ้มินเข็นไป ไอ้ อ่ะพอใจทำนี้ก่อน เอาแท่งดำๆเนี่ย แท่งดำใส่อ่า
ขี้เกียจขี้เกียจนั่ง
เออได้มิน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 อย่างงี้ ยกขึ้นสลับทีนึงก่อน โอเคแล้วเดี๋ยวเราวางอีกทีแล้วมินมินมินล้นล้นตรงนี้มาครับ
แล้วมันก็จะเลงเขาอยู่
มินล้นตรงนี้มาอีกนิดนึงอีกนิดนึง นี่ได้ครึ่งละอ่ะ หนึ่งสองสามครับ โอเค อ่า อยู่ที่ไปหาเอง ที่มาอย่างงี้ ที่มาอย่างงี้ อ่ะถอยตามมา แค่นี้แหละ ไป อันนี้ง่าย อันนี้ง่ายจริง เสร็จ ไปกลับได้พวกเรา โอเค เก็บทุกอย่างเรียบร้อยนี่พื้นที่ไม่มีเหลือแล้วล้นแล้ว เก็บขยะให้เรียบร้อยแล้วนะ เก็บขยะให้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ ทุกอย่าง ราบรื่น ปิดคลิปกันที่นี่เลยนะครับที่ ลานกางเต็นท์ แห่งนี้นะครับเป็นแห่งที่ ยอดนิยม ลานรักแคมป์ครับ เก็บของ โอเคเปล่า เจอกันคลิปหน้าที่ไหนดีพอใจ
ไม่รู้
ฮัลโหล แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ